ไทน์นะที่บอกไปแล้วนะคะ มาเสิร์ฟความหวานนิดนึงละกัน กับคู่รักที่รักกันยาวนานมากเลย
อืม
ชิน ชินวุฒิแล้วก็น้องลิลลี่ค่ะคู่นี้เขาคบกันแบบเสมอ
ค่ะ เสมอต้นเสมอปลายอืม
ต้นเสมอปลายดีนะคะอ่ะคุณผู้ชมสาวลิลลี่ค่ะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะว่าเคล็ดลับเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยค่ะเป็นแค่ตัวของตัวเองนี่แหละคุณผู้ชม
อืม เออ
สวยนะ
แล้วก็ทำทุกวันเนี่ยให้มันดีที่สุดนะคะคู่ของเธอเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะนะคะ
ค่ะ
ผ่านด้วยกันมามากเลย แล้วก็ผูกพันกันทั้งสองครอบครัวเลยนะ
อืม
เรื่องงานแสดงตอนนี้ลิลลี่ก็ยังสังกัดวิกอโศกนะคะ เหมือนเดิมเลย แต่ว่ามีผู้จัดการคนใหม่ค่ะก็เป็นคนเดียวกันนะคะกับที่ดูแลพี่ลีเดียพี่พลอยเชอร์มานนั่นแหละ
ค่ะ อืม อืม
และที่หลายคนแซวเรื่องถ่ายเซ็กซี่นะ เจ้าตัวบอกว่าก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ ส่วนเรื่องงานแต่งคนก็ถามกันมาเยอะมากเลยนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าคบกันมาแบบจะแปดปีแล้วคุณผู้ชมค่ะ
อืม ผ่านอาถรรพ์
ค่ะ
เออ
เลขเจ็ดปีมาแล้ว
ใช่
อืม
นะว่าพี่ชินเนี่ยพี่ลิลลี่นะนะขอลุยธุรกิจกันก่อนนะคะ ส่วนวาเลนไทน์ปีนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่ามีอะไรแต่ที่แน่ๆ ไม่ใช่เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานแน่นอนนะคะ เพราะตอนนี้สร้างเนื้อสร้างตัวจ้าวัยรุ่นสร้างตัวจ้าไปฟังเสียงจ้า
คือเซ็กซี่อ่ะลี่ก็แบบคงไม่โชว์หมดอาจจะแบบสมมติว่าถ่ายชุดว่ายน้ำขอเป็น one piece ไหม พี่ชินไม่ห้ามเลย เวลาไปทะเลด้วยกันนางก็รู้ว่าลี่อ่ะชอบใส่ชุดว่ายน้ำถ่ายรูปนางคิดว่าเออถ้าแบบมันไม่เกินงาม แล้วมันก็แบบยังเหมาะสมก็โอเค คือลี่อะ plan มาเยอะมากเลยพี่แจ๊คคือเหมือนแบบโอเคธุรกิจด้วยก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ plan ที่จะขยายอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็งานในวงการบันเทิงก็ยังรับซีรีส์ยังรับละครยังรับทุกอย่างเหมือนเดิมเลยงานรีวงรีวิวทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่อาจจะมีโปรเจกต์ที่คนยังไม่เคยเห็นอาจจะทำภายในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยเก็บตังค์แต่งขนาดอาทิตย์เหมือนเดิม ก็ มันก็เรียกว่าเป็นวัยที่คือสร้างเนื้อสร้างตัวนั่นแหละก็คือเหมือนว่าทุกอย่างที่ลี่ทำในตอนนี้ก็คือให้ส่งผลถึงอนาคตอยู่แล้วค่ะ ทุกอย่างที่ลี่ทำเลยไม่ว่าจะเป็นในด้านเรื่องส่วนตัวหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
อืมนะคะ
เออนะจะบอกว่าสมัยนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเนาะคนอายุแบบว่าอ่ะประมาณรุ่นเราอะไรอย่างเงี้ยนะรุ่นเชอรี่อย่างเงี้ยก็จะแบบว่าแต่งงานช้าหน่อยเพราะว่าอะไรโฟกัสเรื่องธุรกิจ
ค่ะ วัยรุ่นสร้างตัว อืม
ค่ะ
นะอยากแบบประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมต้องรอ
ค่ะ อ๋ อ
เลขสองปลายปลายเลข
ติดตาม
ค่ะ
สามเริ่มต้นอะไรอย่างนี้นะคะตอนนี้ก็
อืมค่ะ
เออ
ลุยธุรกิจกันไปก่อน
ค่ะ
อ่าที่ ที่พูดถึงนี่คือลิลลี่ น้องลิลลี่หน้าจอหรือว่าเชอรี่
ลิลลี่
ลิลลี่ค่ะลิลลี่
เออ
เออล่ะ พูดถึงเชอรี่บ่อยแล้วนะ
<chuckles>
เธอต้องมีเซอร์ไพรส์ฉันแล้วนะ
เออ
เออ อ่ะ รอดูนะคุณผู้ชม
ค่ะ